ลูกชายจะบวชพระ ขอให้พระอาจารย์แนะนำวัดที่ มีการปฏิบัติเช่นนี้มีการสอบอารมณ์เช่นนี้ ขอกราบขอบพระคุณพระอาจารย์มหาทองมั่นเจ้าค่ะ
แบบนี้มันหายากอะโยมนะ หายากจริงๆฉะนั้นช่วงที่เขาจะบวชนะอาจารย์ว่าดูตารางดีกว่า ตารางไม่ทราบว่าอาจารย์ให้โยมเขาหรือเปล่านะ ตารางของอาจารย์ที่สอนนะ บวชเสร็จแล้วนะอาจารย์สอนที่ไหนลองติดต่อ ถ้าสถานที่โดยตรงไม่ได้ก็เข้าหาอาจารย์โดยตรงฝากไว้เงี้ยจะดีกว่า วัดไหนๆก็ไม่เหมือนที่วัดเรานี่แหละวัดเรานี่เป็นวัดที่พิเศษ มันคงไม่ได้นะจะให้เหมือนอย่างนี้ทุกอย่างไม่ได้แต่ว่ามีปฏิบัติแบบนี้มีแล้วก็สอบอารมณ์ก็มีแต่ไม่เหมือนอย่างนี้นะก็คือวัดพระดันตาอาสภาราม แต่อาจารย์ถ้ามีคอร์สอาจารย์ก็ไม่แนะนำให้ไปอยู่ดีเพราะมันไม่ได้เข้ม ไม่เข้มเหมือนเรามาคอร์สต่างๆเนี่ยฉะนั้นถ้าใครมาขอคำแนะนำจะมาจะบวชนะบวชที่วัดไหนก็บวชได้บวชเสร็จแล้วให้ดูตารางนะอาจารย์ทั้ง 3-4 รูปเนี่ยอยู่ที่วัดที่คอร์สไหนเนี่ยให้ติดต่อถ้าเป็นพระเนี่ยเราพยายามจะช่วยให้เข้าได้เต็มที่เพราะพระหายากโยมดูที่มาที่นี่อยู่องค์เดียวที่เข้ากรรมฐานเนี่ย นอกนั้นยากฉะนั้นพระมาเนี่ยหลวงพ่อจะ กันที่ให้จะอะไรให้ทั้งหมดฉะนั้นบวชให้เรียบร้อยนะแล้วก็ลองติดต่อก็แนะนำอย่างนี้นะ
มีวัดที่จะแนะนำไปเมื่อบวชแล้วนะ ตอนตั้งไม่บวชก็เป็นหน้าที่ของโยม ที่จะไป ปฏิบัติกำหนดปฏิบัติตรงนั้นเมื่อบวชแล้วต้องการจะไปอยู่ สำนักที่มีปฏิบัติเก็บอารมณ์แล้วก็มีพระอาจารย์คอยสอบอารมณ์ หรือมีอาจารย์คอย สอบอารมณ์กรรมฐาน มีทั้งพระทั้งโยมและสอบอารมณ์ได้พวกที่เขาได้ปฏิบัติผ่าน เป็นลำดับมา ก็มีถ้าจะไปออกให้ไกลก็ไปที่ เขาใหญ่ สำนักปฏิบัติธรรมธรรมโมรี มี อาจารย์คอยแนะนำสั่งสอนเรื่องแนวปฏิบัติอยู่ ไปส่งอารมณ์สอบอารมณ์เนี่ย มีอยู่แล้วก็ ที่วัดมหาธาตุก็ยังไม่สะดวกนะไม่ไป มันมีอยู่ที่วัดมหาธาตุแต่ บทใหม่และอยากต้องการจะให้รูปปฏิบัติ ก็อยากจะไปที่เขาใหญ่รู้จัก ที่วัดท่านพระอาจารย์ มหาทองมั่นก็มีอยู่แต่ไม่ยอมรับ ฟังดูอยู่ แต่ที่เขาใหญ่ก็มาบอกอาตมาอาตมาก็พาไปได้ เพราะอาตมาอยู่ในโครงการของเขาใหญ่ ที่ปากช่องเนี่ยไม่ได้ไกลกับกรุงเทพเท่าไรนัก มาอยู่ตรงนี้ก็ไกลเข้าไปเยอะแล้ว มีสถานที่อันเหมาะสม กับที่เราจะกำหนดกรรมฐาน ตรงนั้นมีแหละตอนนี้การก่อสร้างหรือ สิ่งที่รบกวนอย่างก่อนๆนั้นค่อยๆหายไปสมัยก่อนต้องกำหนดเรื่องการก่อสร้างแสน
สรุปนิดหนึ่งเวลากระชั้น
นี่แหละได้ที่นี่แต่ที่อื่นยังไม่รับรองเพราะยัง ไม่ได้ไปช่วยงานเขาก็จะไม่ทราบการทำงานของอาตมา ก็ขอฝากไว้แค่นี้
องค์ของโสดาบันนะมีอยู่รู้ด้วยตัวของตัวเองนะต้องไปศึกษาในเรื่องขององค์ของโสดาบัน คนที่เป็นพระโสดาบันมันจะมีองค์ธรรมอยู่ หนึ่งเขาเรียกว่าอะไรละสักกายทิฏฐิได้ นะความเห็นว่าเป็นตัวเป็นตนนี้ได้ สอง ศีลพัตตปรมาส เดี๋ยวอาจารย์นั่นขยาย <laughs> แล้วก็ข้อที่สามวิจิกิจฉาไม่สงสัยในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ แล้วข้อที่สี่เนี่ยสำคัญที่สุดก็คือว่าศีลห้าบริสุทธิ์ เราลองนึกดูตัวเองถ้าศีลห้าบริสุทธิ์นะทั้งไม่มีเจตนาด้วยไม่ทำด้วย ก็จะเป็นองค์ของพระโสดาบัน ที่เราสังเกตกันง่ายๆใครประกาศว่าเป็นพระโสดาบันลองสังเกตดูพฤติกรรมที่อยู่ในชีวิตประจำวันถ้ายังดื่มเหล้าอยู่ถ้ายังพูดเท็จอยู่ไม่ได้นะเอาศีลของเรานี้จะต้องบริสุทธิ์
ถ้าไปถึงจุดนั้นแล้วก็เราก็ต้องรู้เองเพราะว่าธรรมะของพระเจ้าปัจจตังเวทิตโพวิญญูอันผู้รู้ก็รู้ได้เฉพาะตน ไปถึงจุดนั้นเราจะต้องมีคนมาบอกว่าตอนนี้คุณได้โสดาบันแล้วนี่คงไม่ใช่ละ นะเพราะงั้นอยู่ที่ตัวเรานะได้แค่ไหนก็อย่างนั้นทำไมขณะที่ปฏิบัติอยู่นั้น หากตกใจทำไมไม่สะดุ้งตัวเหมือนตอนปกติ วงเล็บตอนที่ไม่ปฏิบัติพระครู
เกิดที่ตอนปฏิบัติหรือก่อนปฏิบัติ ขอทวนคำถาม เมื่อกี้ขาดสตินิดนึง
ตอนปฏิบัติ
ตอนปฏิบัติก็กำหนดสิสะดุ้งหนอสิ ก็เขา ให้เรากำหนดนี่อาการที่ปรากฏเกิดขึ้น ตามที่ เราปฏิบัตินั่นนะ มันสะดุ้งก็สะดุ้งหนอ ตรงนั้นก็จบแหละถ้าเรากำหนดนะถ้าเราไปปรุงแต่งก็ อาการต่างๆอารมณ์ต่างๆก็จะแทรกเข้ามา ถ้าเราเข้าไม่เข้าไปรู้เนี่ยมันก็จะไม่ทันตรงนั้น ก็อยู่แค่นั้นแหละ เนี่ยผมก็ตอบแค่นี้แหละพระอาจารย์เสริม
หนึ่งจะตอบสรุปนิดหนึ่งก็คือขอความกรุณาพระอาจารย์สว่างเล่าถึงวัดติขวรารามว่าสถาน ตอนนี้ เป็นอย่างไรและยัง ต้องพัฒนา อะไรต่อไปอีกรวมทั้ง งบประมาณ ที่ยังขาดคะ นิมนต์อาจารย์ทองไง
อาจารย์เท่าที่เห็นนะตอนนี้ศาลาประเรียนไม่รู้ราคาเท่าไหร่นะ แต่ก็ยังไม่เสร็จ นะ ยังไม่เสร็จเห็นวันนั้นอาจารย์ก็ไม่ค่อยได้ไปแล้ววันนั้น เขาถ่ายรูปวันเกิดให้อาจารย์โยมก็ส่งมาให้ นะผนังก็ยังไม่มี นะแล้วก็กุฏินะก็ยังไม่เสร็จ อะไรอะไรก็ยังใช้งบประมาณอีกมากมายก่ายกองนะ เอา รูป มันล้าสมัยแล้วนะช่วงใหม่ช่วงหลังนี่เขาไม่ได้กันไป ก็มีอยู่ในสติ99.com เหมือนกันแต่ว่าค่อนข้างที่จะล้าสมัยแต่ถ้าใน Facebook เราจะทันสมัยก็คือวันเกิดท่านอาจารย์เพิ่งผ่านมานี่เขาก็ถ่าย หลายหลายมุมที่มองให้เห็นว่าศาลาที่จัดงานนะก็ยังไม่เสร็จตรงนี้เป็นส่วนที่สำคัญเพราะศาลาปฏิบัติธรรมเนี่ยถ้าไม่มีแล้วเนี่ยไม่รู้จะปฏิบัติที่ไหนห้องเราก็เพียงแค่พัก อันนี้ก็ใครที่มีศรัทธามีเงินเยอะๆก็ช่วยกันบริจาคกันแล้วกัน
ผู้ที่สำเร็จเป็นพระอริยบุคคล เช่นโสดาบันแล้วเมื่อตายไปเกิดมาใหม่จะปฏิบัติ ได้ต่อเนื่อง จากพระโสดาบันหรือไม่จิตของบุคคลนั้นยังคงเป็นโสดาบัน เหมือนปฏิบัติ เมื่อปฏิบัติต่อเนื่องเมื่อผ่านญาณ16จะพ้น จะเป็นสกทาคา หรือต้อง ทวนญาณคะอะไร พระครูบดีกา
ก็ อารมณ์ธรรมที่การปฏิบัติตรงนั้นเราได้ผ่านตรงนั้นไปแล้วก็ เมื่อมาเกิดใหม่เพราะจิตเรามี เป็นกุศลอยู่แล้วตรงนั้นในการปฏิบัติ ที่เราปฏิบัติพื้นฐานตรงนี้ก็จะตามติดเราไปและจนได้ทำสูงขึ้นไปเป็นลำดับ ตั้งแต่โสดาบันเป็นต้นไปเนี่ย เมื่อยังเวียนว่ายตายเกิด เราก็ยังมีภูมิธรรมนั้นก็มาทำต่อเสริมต่อไปลำดับไป เนี่ยถ้าขยายความละเอียดก็ถวายให้พระอาจารย์ขยาย
ถ้าเป็นพระโสดาบันแล้วเนี่ยจะไม่ตกต่ำนะก็คือจะไปพัฒนาไปเรื่อยเกิดใหม่ก็ ความเป็นโสดาบันก็จะไม่เสื่อมไปแต่ว่าถ้าเราประพฤติปฏิบัติขนาดไหนก็ตาม ธรรมคยานยังไม่เกิดแล้วก็มีโอกาสที่จะเสื่อมได้นะญาณไหนก็ตาม ในโลกิยญาณแต่มรรคญาณในโลกุตตรญาณเกิดแล้วเนี่ยไม่มีเสื่อมก็คือได้แล้วก็คือได้เลยแล้วก็มีหลักประกันว่าไม่ไปอบายแน่นอน ถาม อาจารย์มหาทองมั่นถ้าเดินระยะ6แล้วรู้สึกมึนวิว มึนมึนวิววิวลดระยะ5ได้ไหมคะ
ได้แต่ต้องกำหนดก่อนไงอาจารย์บอกแล้วมีอะไรเกิดขึ้นอย่าเพิ่งไปเปลี่ยนอย่าเพิ่งไปแก้ไข หยุดเดินแล้วก็กำหนดเวียนก็เวียนหนอมึนก็มึนหนอ กำหนดนานๆอาการมึนอาการเวียนเป็นยังไงบ้างให้ดูลักษณะของเขาถ้าไม่ไหวจริงๆลดได้นะ
อันตรายจะเกิดภัยพิบัติมากมายจริงหรือไม่อย่างไรคะ
ตอบความเห็น ตามความเห็นก็เราก็จะเกิด ก็เกิดเพราะเป็นธรรมชาติที่จะต้องเกิด เป็นอยู่อย่างนั้นแต่ ตอนนี้เราก็ทำ กุศลให้เกิดมากๆขึ้น เพื่อมีภัยข้างหน้าเราจะได้ต่อสู้ กับการกระทบตรงนั้น
เพราะฉะนั้นภัยก็คือกิเลสจากตัวเราน่ากลัวที่สุดเพราะฉะนั้น ถ้าภัยเกิดขึ้นเราตายไปเนี่ยอย่างน้อยก็ไปไหนอะ แต่ภัยจากตัวเราพาเราไปไหน โลภะก็ดีโทสะก็ดีโมหะก็ดีเกิดขึ้นเนี่ยมันซัดเราไปถึงไหนอ่ะ <laughs> จมอยู่ในโอคะอย่างที่บอกแล้วแต่อยากจะรู้จริงๆก็ต้องไปถามพระครูเกษมอะไรพระเกษมไม่ใช่พระครูเกษมนะ ที่ยกแข้งยกขานะ เป็นพยากรณ์